ในส่วนหนึ่งก็คือผมเป็นทำโปรดิวเซอร์ด้วยแล้ววันนี้มี กำลัง produce น้องคนหนึ่งอยู่ก็เลย เรียกมาเล่นด้วย
ใช้งานซะ
ขอเสียงให้น้องซินหน่อยนะครับ น้องซินเพิ่งมี ผมเพิ่งจบงานกับเขาไปเป็นซิงเกิล
อืม
ของน้องซินนี่แหละแล้วคราวนี้ จะ ปล่อยวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ฮะ วันวาเลนไทน์ใช่ป่ะซอ ซอชำนาญเรื่องพวกนี้พี่ไม่ค่อยรู้หรอก
ซอไม่ได้พูดอะไรเลย
ซอ เป็นพวกนักรักรู้ดี ใช้วาเลนไทน์ฟุ่มเฟือยมาก <laughs> คือตอน เราซ้อมกันเมื่อวันก่อนเนี่ยแล้วผมก็แซวเงี้ยเขาบอกพี่เล่นจริงพี่ไม่ได้พูดแบบนี้ใช่ไหม ผมก็บอกแล้วแต่อารมณ์กูนะ <laughs> น้องซินนะครับ น้องซินกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ชื่อว่า เรือน้อยผจญภัย
ใช่
ลองพูดไมค์ดังใช่ไหม เล่นกีตาร์ดังไหม
ดังค่ะ
อ่าโอเค
กีตาร์
เดี๋ยวจะเล่นเรือน้อยผจญภัยให้ฟัง
เสียงหัวใจเรียกร้องให้เธอคว้ามือฉันมา เมื่อเรือของเราเจอคลื่นลม ในทะเลกว้างกว้างกับโลกกลมๆผสมผู้คนมากมาย เส้นทางที่เธอเดินต่อไป เธอไม่ต้องกลัวเรือน้อยลำนี้ใช่มีเธอเพียงลำพัง ก็แก่งภูเขาฤดูกาลที่ผ่าน ใช่เธอเพียงคนเดียวอีกต่อไปอย่าปล่อยมือฉัน เพราะวันทุกวันมันน่ากลัวที่ต้องเดินคนเดียวอย่างที่ฉันเคยเป็นมันโหดร้าย เกินไปอย่าไปจากกัน เพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ ให้เราผจญภัยเธอกับฉันเดินไปไม่มีวัน ปล่อยมือ เส้นทางที่เธอเดินต่อไป เธอไม่ต้องกลัว เรือน้อยลำนี้ใช่มีเธอเพียงลำพัง ก แก่งภูเขาฤดูกาลที่ผ่านใช่เธอเพียงคนเดียวอีกต่อไปอย่าปล่อยมือฉัน เพราะวันทุกวันมันน่ากลัวที่ต้องเดินคนเดียวอย่างที่ฉันเคยเป็นมันโหดร้าย เกินไป อย่าไปจากกัน เพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ ให้เราผจญภัยเธอกับฉันเดินไปไม่มีวัน ปล่อยมือ อย่าปล่อยมือฉัน เพราะวันทุกวันมันน่ากลัว ที่ต้องเดินคนเดียวอย่างที่ฉันเคยเป็นมันโหดร้าย เกินไป อย่าไปจากกัน เพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ ให้เราผจญภัยเธอกับฉันเดินไปไม่มีวัน ปล่อยมือ ขอบคุณค่ะ
ก็ เพลงจริงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งจะช้าจะเร็วคนตัด เอ็ม วี อยู่ข้างหลังนี้นะฮะ ถึงไหนแล้วครับ ใกล้เสร็จหรือยังครับ อ๋อฮะฮะ มีเพลงต่อไป สินพูดอะไรนิดหน่อย แนะนำตัวก็ได้
โอเค
ถือว่าซ้อม
ซ้อมใช่ไหมคะแต่ว่าตื่นเต้นมากเลย
อืม พี่ๆเขาไม่ว่าอะไรหรอก พี่ๆเขาไม่ว่าอะไร
โอเคค่ะชื่อ ซินนะคะก็ มี เพลง ที่ โปรดิวโดยพี่นอนะคะเพลงต่อไปนะคะ เรียบเรียงไม่ถูก
มันมันแรมค้างหรือว่าไง มันต้องแบบ
ค้างค่ะค้าง
อ่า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 ทุกวันนี้ ทำอะไรอยู่บ้าง
ทุกวันนี้ก็ เรียนกับอาจารย์ปาล์มค่ะ
เป็นลูกศิษย์คุณปาล์มนะครับ คือจริงๆผมเจอซินเพราะว่าผมไปเล่นให้พี่พี่บอมสินเจริญ
ใช่
แล้วก็พี่บอมก็กำลังทำเพลงนี้อยู่ ผมก็เข้าไปช่วยเป็นโปรดิวเซอร์ให้ แล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นลูกศิษย์ของคุณปาล์ม คุณปาล์มที่เล่นกับพอสเนี่ยฮะ มีอีกเพลงหนึ่งนะครับ ชื่อเพลงว่า
อย่าใกล้มากกว่านี้ค่ะ
อ่า จำได้ใช่ไหม ไม่แน่ใจ
ปะดาดาปะดาดา ชดาดาปะดาดา ปะดาดาปะดาดา ปะดาดาปะดาดา ถึงแม้ว่าไฟจะสวยงามถึงแม้ว่าดวงดาววันนี้จะสวยกว่าวันทั่วไป ถึงแม้ว่ามันอากาศดีถึงเพลงจะเพราะสักเท่าไหร่แต่มันก็คงไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ฉัน ออกมาวันนี้ เพราะฉันอยากเจอคนที่ฉันคิดถึงมาทั้งวัน แต่สิ่งที่เธอกำลังจะทำนั้น ฉันอยากให้เธอคิดดูให้ดี เธออย่าใกล้มากกว่านี้เธอก็รู้อยู่นี่ว่ามันจะเกิดอะไร เธออาจจะแค่ยังสับสนแต่ฉันคงห้ามใจไม่ไหวกลัวเธอต้องอยู่ชดใช้ ในสิ่งที่เธอทำปะดาดาปะดาดา ปะดาดาปะดาดา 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 เพียงแค่มองข้างในสายตาเธอก็รู้ที่เธอคิดอยู่มันคืออะไร บอกคำว่ารักให้ฉันได้ยิน จะได้ไหม มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ฉัน ออกมาวันนี้ เพราะฉันอยากเจอคนที่ฉันคิดถึงมาทั้งวัน แต่สิ่งที่เธอกำลังจะทำนั้น ฉันอยากให้เธอคิดดูให้ดี เธออย่าใกล้มากกว่านี้เธอก็รู้อยู่นี่ว่ามันจะเกิดอะไร เธออาจจะแค่ยังสับสนแต่ฉันคงห้ามใจไม่ไหวกลัวเธอต้องอยู่ชดใช้ สิ่งที่เธอทำ ดาดา ปะดาดาปะดาดา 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 เธออย่าใกล้มากกว่านี้เธอก็รู้อยู่นี่ว่ามันจะเกิดอะไร เธออาจจะแค่ยังสับสนแต่ฉันคงห้ามใจไม่ไหวว่าเธอต้องอยู่ชดใช้ เธออย่าใกล้มากกว่านี้เธอก็รู้อยู่นี่ว่ามันจะเกิดอะไร เธออาจจะแค่ยังสับสนแต่ฉันคงห้ามใจไม่ไหวกลัวเธอต้องอยู่ชดใช้ ในสิ่งที่เธอทำดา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  ดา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  ปะดาดาปะดาดา ปะดาดาปะดาดา
ก็
ค่ะ
ขอส่งให้น้องซินด้วยนะครับ เร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้ค่ะ
ครับขอบคุณน้องซินนะครับ
ค่ะ
น้องซินไปน้องซอกลับมา
คนอาจจะไม่อยากได้น้องซอแล้วนะ แหมมี request เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ ผมแต่งให้หมา คือผมเลี้ยงหมาตัวนึง นานมากแล้ว คือมันเป็นหมา ดัชชุนตัวสีดำเตี้ย